อุทัย
ยอดมวยคนล่าสุดของเมืองไทยนะครับกุหลาบดำวันนี้เจอกับลูกหลานจากจังหวัดชลบุรีอายุ สิบเก้า ปี ตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิม กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีพันโทอานันต์เปี่ยมสุคนครับ
เชิญชมการชกความตื่นเต้นเลยครับ
มาแล้วครับ พี่น้องแฟนมวยที่รอคอยติดตามชมรายการมวยวันนี้มาแล้วครับ พระเอกต้องมาทีหลังคุณคุณนก
อ่า
คุณเคยดูระดับเสียงอีสานอะไรมาพระเอกต้องมาท้ายๆเลย
อ่า อ่าครับเป็นเรื่องธรรมชาติของวงการมวยครับยิ่งลึกยิ่งดึกยิ่งเข้มข้นนะครับ
ครับ ครับ
หน้าจอโปรไฟล์ครับเทียบสัดส่วนให้เห็นครับสิบเก้าเท่ากันครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หนึ่งร้อยสามสิบสามครั้ง
ครับ
น้ำหนักตัวครับหนึ่งร้อยสามสิบหกครับวันนี้หกสิบหกชัยชนะของ กุหลาบดำครับเสมอสองครั้งแพ้สิบห้าครับ ส่วนน้ำเงินหน้าจอก็ขึ้นเรียบร้อยนะครับสิบเก้าปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับ
ร้อยเจ็ดสิบสองคู่นี้
อ่า
นี่ขึ้นหน้าจอแล้วครับกุหลาบดำสจเปียกอุทัยส่วนสูงเสียเปรียบหน่อย
อืม
น่าเสียเปรียบช่วงชกหน่อย
อ่ะเดี๋ยวติดตามครับแตกหักแล้วนะครับกุหลาบดำกับตะวันฉาย อยู่ในช่วงบริกรรมคาถาครับ ยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทั้งหมดนะครับสามสิบเอ็ดรางวัล รางวัลใหญ่โตโยต้าไฮรักรีโวร็อกโค โฟร์วิลไดรฟ์ดับเบิลครับ สองจุดแปด จี ตกเป็นของอันสุขุมวิทครับ
โอ้โห
แม่มีสตังค์อยู่แล้วโชคดีเป็นสองเด้งเลยมิสเตอร์ปอง
เออ ไอคนที่ไม่มีอย่างเราเนี่ยนะก็ดวงไม่ดีเอาซะเลยอะนะครับ
อ่า อ่าไม่เป็นไรครับอยู่ของเรื่องของเทพีแห่งโชค
อืม
มิสเตอร์ป๋องอาจจะไปดูดีเรื่องอื่น
อืม
เรื่องจับฉลากอาจจะดวงไม่ดี
ไม่ดีสักเรื่องเลยนะ <laughs>
อ้าวหน้าจอกันครับ
ครับผมอ่ะ
ยินดีกับทุกรางวัลนะครับแล้วก็ครั้งที่แปดมีแน่นอนเดี๋ยวติดตามครับ
เนี่ยครับเป็น
วันไหนเดือนไหนพศไหนนะครับ
โอ้สิบเก้าปีเท่ากันนะครับ
ครับ
ตะวันฉายสูงกว่าหกเซนนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกครับน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์เท่ากันครับสถิติไม่ห่างกันมาก มาดูครับสายอุกาบาตครับกุหลาบดำสจเปียกอุทัยครับแม่ลูกหลานจากเมืองช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ฮะ
แต่ว่าไปซ้อมอยู่ที่อุทัยธานีฮะ
เวลานี้ ฮะ เวลานี้ไม่ยบกถามกันมานะว่า น็อกหรือไม่น็อกเออคำถามคำนี้ถามมาเยอะ
ถ้าเกิดไม่น็อกไม่นับก็โดนเตะร่อน
เออ อะไร เอออะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะเกิดขึ้นนี่
อ่า นั่นคือเครื่องหมายคำถามนะครับสำหรับมวยคู่เอกของรายการวันนี้ครับศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกียรติเพชรรีเวอร์มวยไทยบายโตโยต้า
แล้วก็เมื่อกี้ผมถามบนเวทีนะผมถามคุณชุนบอกว่าจะจัดทุกเดือนไหมกำลังจะคิดอยู่
อ่า
อ่า
ต้องยุต้องยุเฮียชุนแกชอบแกชอบอ่า
อ่ะอยู่อยู่อยู่เลยทีเดียวอ่ะ
คือยุเฮียชุนอย่างเดียวไม่ได้ต้องยุคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ด้วย
อ่ะ อ๋อแน่นอนแน่นอนนี่แน่แน่แน่นอนเลยทีเดียวแน่นอนนี่
โอ้ <laughs> ไม่มีท่านนี่
อ่า
ฮะ
โอ้โหจัดใหญ่อย่างนี้ไม่ได้นะครับ
นี่นะครับก็นึกถึงโตโยต้าต้องนึกถึงเคมอเตอร์นะครับ
ครับ
ศูนย์สองนะครับหกหกสอง หกห้าห้าห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์นี่ซ้ายมือสจเปียกคนดังอุทัย นี่ นะ
เสียแขกขึ้นมาถอดมงคลให้กับตะวันฉายด้วยตัวเองนะครับ
นะ
คือตะวันฉายนี่ใช้สีเสื้อสวรรค์สร้างมันจานะครับไฟนี้เป็นไฟที่สองติดต่อกันนะครับของเสียบุญธรรมสุดชา จากมันจาคีรีขอนแก่นนะครับแต่ว่าซ้อมอยู่พีเคแสนชัยครับส่วนสจเปียกครับนี่ครับลูกรักครับกุหลาบดำถ้าเกิดชนะไฟนี้ครับ
เออ
เงินสดอัดฉีด สามแสน บาททองหนักสิบบาท
โอ้โห
นะฮะแล้วก็รวมค่าตัวเขาจะมีเงินในไฟนี้ถ้าเกิดชนะได้นะครับเจ็ดแสน
เออ
บาท
โอ้
อ่ะ เจ้าของวลีรู้จักแล้วจะรักเองครับสจเปียกอุทัย
เออ
แม่องค์พระเหรียญพระติดอยู่หลังกุหลาบดำนะครับเมื่อกี้ใส่ไปในขันน้ำมนต์
เออ โอ้โห
กรรมการจะเห็นหรือเปล่านะครับด้านหลังกุหลาบดำหลวงพ่อติดอยู่แผ่นหลังนะครับ ต้องเก็บนะครับเดี๋ยวอาจจะเกิดอุบัติเหตุนะครับนั่นแหละครับเหรียญตกลงไปแล้วนะครับ อ่ะบนเวทีครับ
วันนี้รอแจกอยู่เลยนี่ยังไม่ได้แจกสักคู่นะวันนี้โอ้โหมันดามเข็มอยู่ที่นั่นน่ะรอแจกอยู่แล้ว
แกแบกเงินมาหลังแอ่นเลยนะฮะยังไม่ได้ยังไม่ได้
เอ้ย
ไม่เบาลงเลยครับยังไม่ได้แจกครับอ่ะมีโอกาสสูงนะครับมวยคู่นี้ครับรีโวมวยไทยบายโตโยต้าครับยกที่หนึ่งครับ
เออ เอา
อย่ากระพริบตานะครับแฟนหมัดมวยครับ จะปวดหนักปวดเบาอั้นเอาไว้ก่อนครับ
อ้าวแล้วครับ ดูสดกับดูภาพช้านี่มันได้อารมณ์คนละอย่างนะครับ เดี๋ยวดูครับถ้าต่อยไม่รับไม่หล่นจะเกิดอะไรขึ้น ซ้ายแรงซ้ายหนักซ้ายธรรมชาติครับตะวันฉายขณะที่ซ้ายอุกาบาตก็ซ้ายหนักเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นพลังกำปั้น ทักทายก่อนครับ อายุอานามนี่เท่ากันครับคุณสมิงขาว
ครับเอาสิบเก้าปีเอากุหลาบดำแดงนะครับตะวันฉายน้ำเงินตะวันฉายนี่ฟอร์มร้อนแรงมากเลยทีเดียวชนะหนึ่งล้านเล็กมาด้วยนะครับด้วยแข้งสุดท้ายวันนั้นเอา
เดินเข้าหานะครับ กุหลาบดำ ต้องระวังแข้ง หวดก้านคอจากตะวันฉายด้วยนะครับขณะที่ตะวันฉายก็ ขาดตกมือหล่นไม่ได้ครับหมัดของกุหลาบดำมีเชือกขนมกินได้ครับ
อ่าครับดีคนละอย่างครับระยะประชิดกับระยะยาว ใครจะถึงก่อนกัน คู่นี้ห้าสิบห้าสิบอยู่ที่การปรุงแต่งแล้วนะครับ การออกอาวุธใส่กันครับ
ตอนนี้แฟนมวยทั่วไทยนะครับรวมไปถึงอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดประเทศทั่วโลกครับจับจ้องมองดูครับ
มาดูซ้ายของกุหลาบดำนะครับจะถึงหรือไม่ถึงหรือว่าแข้งของตะวันฉายนะครับจะเหนียวข้อต่อหรือว่าลูกถีบ
ครับ
เพราะว่าฟอร์มหลังนี่ต่อยแบบ สุดยอดว่างั้นเถอะเป็นมวยดาวโรจน์ดวงใหม่เพราะว่าซ้ายล้วนๆเลยนะครับทางตะวันฉาย
ผ่านเบอร์ใหญ่ๆมาแล้วทั้งสิ้นครับ ถูกที่ถูกเวลาครับคู่นี้ ยกต้นๆใจเย็นๆครับ เด็กสุรินทร์ไปอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี แม่จะ เฉือนอารมณ์เฉือนคมด้วยการเตะตวัดนะครับ
อ้าว มาแม่ หมัดยังไม่ออกนะครับกุหลาบดำทีมมาเต็มมุมสจเปียอุทัย นี่เสแขกก็ตะวันฉายนะครับ
ถือว่าเป็นค่ายใหญ่ทั้งคู่ครับ กุหลาบดำมีอายุสิบเก้านะครับ แหมมีเงินเก็บเงินสดๆในธนาคารไม่ต่ำกว่าหกล้านบาทแล้วนะครับ มาอยู่กับสจเปียกเหมือนเหมือนนักชกคู่บุญเลยครับ
โดนไปหนึ่งชุดครับ ฮุกขวาทิ่มซ้าย สามสิบวินาทีเจาะล่างคืนครับ เลิกมวยนี่ไปเล่นละครได้สบายครับตะวันฉาย หน้าตานี่หล่อขั้นเทพเลยครับ รูปร่างดีโครงสร้างดีครับ ขณะที่กุหลาบดำนั้นแม่ ไปต่างประเทศไปเมืองจีนนี่มีจุดขายครับ ผิวเข้มๆอย่างนี้อาวุธแรงๆอย่างนี้ครับ
ไปญี่ปุ่นมาแล้วด้วยนะครับกุหลาบดำ ไปซัดมวยญี่ปุ่นเรียบร้อยมาแล้วเหมือนกัน
ก็ไปอัดเคนจิอุเมโนะมาครับไทยที่มียอดขายสูงสุดนะครับเปิดโอกาสให้คุณได้เป็นเจ้าของในราคาพิเศษดอกเบี้ยเริ่มเพียง หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับน้อยกว่าเห็นเห็นเฉพาะที่โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่ง โตโยต้า เค มอเตอร์ เท่านั้นติดต่อ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 คิดถึง โตโยต้า คิดถึง เค มอเตอร์
วันนี้ยังไม่ได้แจกเลยนะครับอ้าวแตกนับน็อกรับไปเลยสามเด้งรับไปหนึ่งแสนแล้วก็ดูเดือดอีกคนละหนึ่งแสนบาทนะครับจากโตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับ
อยากได้รุ่นไหนอยากได้แบบไหนครับไปที่โตโยต้าเคมอเตอร์ครับยกสองครับลุ้นกันต่อครับกุหลาบดำสจเปียกอุทัยจากสุรินทร์แต่ว่าไปปักหลักอยู่ที่อุทัยธานีครับ อย่างที่มิสเตอร์ป๋องเรียนไว้ชกมวยก็เป็นเศรษฐีได้ครับ มีหลักล้านอยู่ในบัญชีขณะที่ตะวันฉายลูกศิษย์ของเสี่ยแขกครับตีนซ้ายแม่นเหมือนจับวางครับคุณสมิงขาว
มาลุ้นกันต่อยกสองนะครับคู่เอกวันนี้อย่ากระพริบตานะครับอะไรก็เกิดได้มัดหนักฝ่ายแดงน้ำเงินแข้งดีนะครับแข้งดีแล้วก็สดใสแต่ว่าจะทนไหวหรือไม่ไหวนี่ติดตามกันชมเลยนะครับ
ต้องใช้ความเร็วนะครับ ต้องพลิ้วออกขวาทีซ้ายทีนะครับ พยายามที่จะออกแข้งเยอะๆครับ โดยเฉพาะการเตะเตะเตะนี่เตะต้นท่อนแขนของกุหลาบดำครับ
อ่าครับกุหลาบดำรบกวนข้างล่างไปก่อนครับขณะที่ตะวันฉายนั้นมีดิสเบรกครับนี่ครับถีบไปเรื่อยๆครับ ถีบลำตัวถีบหน้าท้อง ซ้ายห้อยไม่ได้ครับตวัดขึ้นบนทันที
มา มานี่นะครับหมัดรบโอ้ซ้ายหลบไปหลบไปนี่มาลูกถีบนะครับถีบ ถีบเรียกว่ายาวกว่าหอกสมัยก่อนๆนะครับโรเบิร์ตโรเบิร์ตถีบโรเบิร์ตแก่นนรสิงห์ของสมมาตรนี่ถีบดี เอา
โอ้ฮุกขวาครับแล้วก็สายตรงครับเอาละครับหน้าสะบัดหน้าสะบัดไปเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่มีตกใจครับตะวันฉายครับโอ้โหแกเงื้อมาแต่ละทีนี่เสียวสันหลังวาบเลยฮะ
อ้าว อ้าวน้ำกระจายทรงผมหล่อๆสะบัดสะเทือนไปแล้วครับ คือน้ำลายเฮือกนึงแล้วครับตะวันฉาย แต่ว่า การของ กุหลาบดำจะห้อยไม่ได้ครับเอามาอีกแล้วครับซ้ายอุกาบาต แกต่อยทั้งไหล่ทิ้งทั้งตัวครับคุณสมิงขาว
โอ้โหเอาเสียบ ไม่สิทธิ์นับนอกแล้วครับคู่นี้เอาเอามีมีสิทธิ์เอา มามาโดนมาตะละหมัดทบวโดนจังๆนี่มีโอ้โอ้ศอกศอกศอก
แม่พวกไม่ได้เอาหมัดมาอย่างเดียวครับเอาศอกมาด้วยครับ
นี่นะครับ เขาพัฒนาแล้วนะครับกุหลาบดำนะครับนี่ครับตีศอกหน้าขานะครับไม่ผิดกติกานะครับ โอ้โหสวยงามครับลูกนี้ลงขาอีกทีนึงเอาแล้วครับโอ้
โอ้
ย
นี่แหละครับ
ก้านคอครับอย่างที่เรียนไว้เผลอได้ที่ไหนครับ เมาเหมือนกันครับกุหลาบดำนี่ครับขวาตกขวาห้อยซ้ายมาแล้วครับ
โอ้โหดีว่ามีนวมกันนะไม่กันนี่โอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับโดนก้านคอแล้วแต่ว่ายังติดนวมอยู่โอ้โหลูกเตะนี่อันตรายมากนะครับต้องดูให้ดีคู่นี้ได้เสียคนละอย่างนะครับได้หมัดแต่ว่าได้แข้งเอา
นี่ครับอย่างที่เรียนแฟนมวยตั้งแต่ตอนต้นนะครับมือตกกาดหล่นมีโอกาสโดนนะครับเพราะว่าตะวันฉายเนี่ยเขาเล็งไว้ตรงนั้นอยู่แล้วครับ
นั่นนะครับระยะสั้นกับระยะยาวครับอย่างที่เรียนไว้ ดีกันคนละอย่าง เอาละครับอุณหภูมิเดือดองศาเดือดมาแล้วครับ นี่แหละครับมันๆอย่างนี้ต้องขอบคุณโตโยต้าไฮรักรีโวครับ ดูกันจะๆเลยครับดูนะครับคู่นี้ สัญญาณเตือนแล้วนะครับ เมื่อกี้เต็มก้านคอครับแต่ดีว่าฟิตซ้อมร่างกายเปรี้ยครับกุหลาบดำ
โอ้โหดูแล้วมวยมวยมวยขวามวยซ้ายนะครับแต่ว่าติ
ชัยมาติวตะวันฉายครับ สถานการณ์ดีขึ้นมาหน่อยเลยนะครับตะวันฉายครับเดี๋ยวดูภาพช้านะครับในยกที่ผ่านมาครับพยายามต่อยซ้ายครับกุหลาบดำ ดูจังหวะนี้ครับงัดศอกขวามาสับศอกซ้ายคืนครับจังหวะนี้ครับนี่ครับเผลอไม่ได้ครับ เมาไปทีเดียวครับเจอไปสองแข้ง ดู super slow โอ้โห พระเจ้าประคุณ
เต็มแข้งเลยนะครับเต็มแข้งเลยครับคุณสมิงขาว
ไม่ลงเลย โอ้ไม่น่าเชื่อไม่ลงนะเนี่ย
นี่ครับสภาพร่างกายถ้าฟิตไม่ถึงนี่ไปเลยนะครับ
โอ้โห โอ้ไปแล้วอ่ะเออไปแล้วอ่ะ
โอ้โหถ้าน็อกเมื่อสักครู่นี่หลายเด้งเลยครับ
โอ้ เรียบร้อย
ทั้งโตโยต้าทั้งลุมพินีแจกกันบานเบอร์
เออ โอ้ โตโยต้าเคมอเตอร์นะแน่นอนอยู่แล้วนะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์แตกนับน็อกนี่รับไปหนึ่งแสนดูเดือนอีกคนละหนึ่งแสนนะครับอ้าวจองทุกรุ่นได้เลยทีเดียวอ้าวจองก็เพียง สองหมื่นเก้าพัน นะแล้วก็ผ่อนเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทจากเคมอเตอร์นะครับเอามาลุ้นกันต่อยกสามนะครับคู่เอกวันนี้
เดินเข้าหานะครับกุหลาบดำครับเดินต่อยเลยครับ ต้องเร่งมากกว่าเดิมนะครับต่อยได้ต้องต่อยแหละครับแต่ว่าจังหวะเงื้อต่อยนี่ต้องระวังนะครับแข้งมาครับ เอาละครับสับขาไปก่อนเอาเจอแข้งซ้ายของตะวันฉาย
อ้าวครับ ระอุแน่นอนครับคู่นี้แฟนๆหน้าจอองศาเดือดเตรียมตัวให้ดีครับ ไม่ก้านคอก็คอหักครับ ไม่ต่อยท้องแตกก็โดนก้านคอเดินเร็วแล้วครับสจเปียกอุทัยสั่งลุยแล้วครับ คุณสมพรสตาร์เทรนเนอร์ลุ้นคุณสมิงขาวสมรักไปเสริม
โอ้โหสมรักมาด้วยมาด้วยนี่วัดดวงอะไรนะครับแข้งหรือว่าหมัดเอากรรมการอนันต์แยกก่อนเอามาสู้กันโอ้โหแฟนแน่นขนาดนี่
โอ้ นี่ครับกองเชียร์สจเปียกอุทัยครับ
นี่นี่นี่ สจเปียกเอา
อ่าถีบขวาไปครับตะวันฉายครับเตะซ้ายครับ งัดศอกขวาครับเอาหมัดซ้ายของกุหลาบดำมา เตะซ้ายเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวทำอะไรไม่ได้ครับ
อ้าว โดนซ้ายเอียงเหมือนกันครับ
เอา
จิ้มท้องลงทุนเอาชายโครงรับ อ้าวครับ ซ้ายกว่าบาทจะกดหล่นไม่หล่นตะวันฉายว่าไงครับหัวใจเสริมใจเหล็กหรือเปล่าคุณสมิงขาวยุ่งแล้วยุ่งแล้วยุ่งแล้ว
โอ้อย่าอย่าอย่ายุบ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 นะเอาอย่ายุบเอามีขามาด้วยเอาขาละหมัดต่อยลำตัว โอ้โหคู่นี้นี่ครับสมศักดิ์ศรีนี่นะครับลุมพินีแชมเปี้ยนเกียรติเพชรวันนี้
จะทำท่าจะได้ลุ้นดุเดือดด้วยสิครับนี่ครับแสนสถานจากขอนแก่นครับ เตะซ้ายครับเตะซ้ายครับนี่เตะให้รู้จักเอาอีกทีนึงเตะหลุดเอา
โอ้ โอ้ อ้าวอ้าวเอาคืนบ้างครับ ทั้งต้นทั้งดอกลุดโดนแม่ เกรงลำตัวให้เตะเลยครับ รอจังหวะสองอยู่ครับ มีอาการเหมือนกันครับตะวันฉายโอ้ยใครดีใครอยู่ใครดีใครอยู่หมู่หรือจ่าจิ้มศอกเข้าไป
เอา โอ้ย สุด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  น็อกไม่น็อกน็อกไม่น็อกน็อกไม่น็อก
เอาเอาแม่ไปเตะหลุดนะครับศอกซ้ายไม่โดนง้าง
เอา โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้โหมันหยดติ่งครับสุดติ่งกระดิ่งแมวครับสุดติ่งกระดิ่งแมว
โอ้โห
นี่ครับมันต้องอย่างนี้ครับมวยไทยได้หัวใจครับ โตโยต้าเคมอเตอร์คืนความสำเร็จ ให้กับแฟนๆอ้าวแล้วครับตะวันฉายชักรั่วครับตะวันฉายชักรั่วนะครับโดนบี้หนักๆ
เอา สายหัวกระบาดนะครับเอาคุณโอ้หลุดหลุดอีกแล้วลำตัวลำตัวลำตัวนะ
หลุดอีกแล้วครับ แม่
หน้าไปเอา มา เอาโอ้โห
นี่ครับมีล่างมีกลางมีบนนะครับล่างก็สับขาครับต่อยลำตัวแล้วก็เผลอๆขึ้นบนครับ
โอ
โอ้โห้นี่ครับเป็นยกที่กุหลาบดำมีเร่งเร่งสุดชีวิต
นี่แหละครับจัดเต็มจัดหนักเลยครับต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ แม่ยกที่ผ่านมาในโดนเหนียวก้านคอยกเหนียวขึ้นหลุดอีกแล้วครับแม่ตะวันฉายหลุดอีกแล้วโดนอีกแล้วครับหลุดแล้วโดนทันทีครับหลุดแล้วโดนคุณสมิงขาว
โอ้ยดูนี่แหละพระรามจองถนนพระรามจองถนนเอาปังเข้าไปเอาหมัดมาศอกไปเสียบไปโอ้
เดือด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 ครับ
น้ำหยดติ่งครับ
เดือดทะลุองศา
แม่ชุดใหญ่แล้วครับแม่แข้งซ้ายโอ้โหเจอโตโยต้าไฮลักซ์รีโว มวยไทย by โตโยต้านะครับนี่ครับโอ้ศอกซ้ายนี่ไม่โดนครับแข้งซ้ายนี่เตะหลุดบ่อยนะครับยกที่ผ่านมาครับ หลุดอีกแล้วครับแล้วก็พอหลุดปุ๊บนี่เจอซ้ายมาเลยครับกำปั้นครับ แม่ซ้ายนี่ก็สวย โชคดีติดการนะครับ ตามต่อนะครับ
นักลงทุนจริงๆครับกุหลาบดำเกรงชายโครงให้น้องให้เพื่อนเตะก่อนนะครับพอเตะแล้วสวนคืนครับแม่ไปจั่วลมเยอะๆนี่อันตรายครับตะวันฉายพอจั่วแล้วโดนสวนคืนสวนคืน มีอาการให้เห็นเหมือนกันครับยกที่ผ่านมาคุณสมิงขาวครับ
อ้าว อ้าวนี่แหละครับสามยกผ่านไปนะครับยังวัดดวงกันอยู่นะครับหมัดความแรงอยู่ที่ทางกุหลาบดำแล้วก็ตะวันฉายนี่เชิงชกโอ้โหต้องสุดยอดเลยนะครับแข้งหรือว่าตีเนี่ย รวดเร็วมากเลยทีเดียวแต่ว่าเตะแล้ววืดวืดวืดตลอดมาลุ้นกันต่อนะครับยกที่สี่วันนี้รางวัลเหมือนเดิมจากโตโยต้าเคมอเตอร์ดูเดือดรับไปคนละหนึ่งแสนแตกนับน็อกสามเด้งรับไปอีกหนึ่งแสนบาทนะครับเอามายกสี่คู่เอกวันนี้กุหลาบดำแดงเอาเตะขาเตะขาต่อยหมัดอ่ะ
เดินต่อนะครับ อ้าวโอ้ยโดนแข้งขวาเอาเตะหลุดอีกแล้วครับเจอซ้ายมาซ้ายคืนครับขยับหมัดซ้ายไม่โดนครับกุหลาบดำฮุกขวาสับศอกซ้าย ตะวันฉายแม่เจอเข่าซ้ายของกุหลาบดำครับ คือมาเอาศอกซ้ายแม่หน้าหงายไปเหมือนกันครับกุหลาบดำ
ตีหน้ายักษ์ขู่แล้วนะครับกุหลาบดำ เอาละครับ แพ้ชนะไม่รู้แต่ว่าสุดยอดจริงๆครับคู่นี้แกจะเล่นก้านคอนะครับ กุหลาบดำนั้นจับไตจับทางได้แล้วครับ หลุดบ่อยๆโดนเกี่ยวเกี่ยว แทงหน้าขาครับแม่ได้หนึ่งเม็ดปล่อยมือครับคุณสมิงขาว
เอา มาตื่นเต้นจริงๆนะครับนี่แหละคู่เอกวันนี้สมศักดิ์ศรีกุหลาบดำไม่เดินแล้วนะครับยกนี้เอาออกลีลาการชกเอาเป็นจังหวะของตะวันฉายเอาซ้ายอีกทีหนึ่งเอา โต้มาไม่ถึงเอาซ้ายขวาไปอีกทีหนึ่งต้องโอ้โดนเตะได้อีกทีนะครับยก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 เอาไม่ได้เอาโดนเตะอีก เอาศอกไปโอ้โหดูเดือดอย่างนี้นี่
เอาสาดศอกซ้ายเตะซ้ายครับกุหลาบดำเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งซ้ายครับตะวันฉายเอาซ้ายมาครับกุหลาบดำครับโอ้โหเองทีข้าที ทีได้มีโดนทั้งคู่ครับ
อ่า ครบเครื่องเรื่องมวยไทยจริงๆครับนี่ครับได้หัวใจแฟนๆครับแบบนี้ โอ้โหดูครับเอาครับต้องขยับแล้วครับตะวันฉาย ผ่อนหายใจนิดนึงครับกุหลาบดำ เร่งมาเยอะครับเกี่ยวอีกแล้วเกี่ยวคืนไม่คืนคืนไม่คืนยกเททิ้ง มาล้มอยู่หน้าผู้บรรยายนะคุณสมิงขาว
แม่ โอ้โหมาได้ มายกล้มนะครับยกน้ำล้มไปแล้วเอาตะวันฉายเอาซ้ายแลกกันไป เอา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 ไม่ลง เอาเอาโอ้ โยโยนมา ติดมุมติดมุมน้ำเงินเอา เอาตะวันฉาย มา
เปิดโอกาสให้ตะวันฉายได้เดินเตะนะครับเอาได้แข้งซ้ายครับ ขยับเข้าหาครับตะวันฉายเตะขวาขึ้นก้านคอ
โอ้ระทึกจริงๆครับ ต้นน้ำกลางน้ำเสมอต้นโอ้ยเมาอีกแล้วครับ
โอ้ยโอ้ย
เมาครับกุหลาบดำมาครับ โดนซ้ายก้านคอเต็มๆครับดูครับสภาพร่างกายถ้าไม่หินจริงๆนี่ไปแล้วนะครับ โอ้โหเหนียวก้านคอเป็นครั้งที่สองแต่ว่าไม่สุดครับคุณสมิงขาว
โอ้โหต่อยกันตื่นเต้นดูเดือดขนาดโอ้โห เตะเหมือนแบบมีหมัดแยบเลยนะครับทางตะวันฉายโอ้โห้
โอ
สุดๆเลยทีเดียวเว้ยคู่นี้
กุหลาบดำกุหลาบดำจะไม่ยอมเดินต่อยนะครับโอ้โหเปิดโอกาสให้ตะวันฉายได้ออกแข้งครับเดินเตะแบบนี้ครับ
อ่าครับ
แข้งซ้ายมาอีกแล้วครับตะวันฉายครับ
ฉายต้องฉายเป็นชุดนะครับ เอาครับฉายไม่ฉายครับไม่ฉายก็กุหลาบดำได้หายใจนะครับ โอ้ระทึกจริงๆครับนะครับทีมเสียแขก บอกให้โบกอย่างเดียวโอ้วิ่งเข้าไปเจอจิ้มท้องครับต้องถอยเหมือนกันครับ
โอ้
โดนจิ้มท้องเข้าไปต้องถอยอีกแล้วครับตะวันฉายหายใจทางปากเหมือนกันมาอีกแล้วครับ
โอ้โห
เป็นนาทีของกุหลาบดำอีกทีหนึ่ง
โอ้โหต่อยกันดูเดือดตื่นแต่เอาหมัดหมัดหมัดแม่โอ้โหเตะแม่นเตะเข้าตลอดนะครับปลายยกเอามาวัดอหมดยกที่สี่
โอ้โห จัดจัด แล้วก็โดนก้านคอนะครับในยกสี่เล่นเอามึนไปเหมือนกันนะครับเนี่ยครับหยุดไประยะหนึ่งเลยครับ
ท้ายๆก็จ่ายคืนด้วยเพลงเข่านะครับแม่สมศักดิ์ศรีสมราคาครับ
อ้าว
นี่ครับพลิกฟื้นสนามมวยลุมพินี ให้กับฟื้นมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งคุณสมิงขาว
โอ้โหเมื่อกี้
มีชีวิตชีวาจริงๆครับคู่นี้
โอ้โหเมื่อกี้หมดยกสี่เนี่ยนะนี่พี่เลี้ยงฝ่ายฝ่ายน้ำเงินน่ะ
อ่า
ครับ
ฝ่ายตะวันฉายเนี่ยมายืนต้องต้องลากตะวันฉายเข้ามุมนะแกงงงงงงอ่ะ
เออ เออ
เออกระฟิวจะขาดเหมือนกันนี่นี่มาใหม่อีกแล้วยกห้าโอ้โหคู่นี้ดูเดือดแน่นะครับมีโอกาสรับคนละหนึ่งแสนบาทจากโตโยต้าเคมอเตอร์แน่นอนเลยทีเดียวนะครับ
อ่า เกม เกมของกุหลาบดำต้องเดินต่อยนะครับต้องต่อยให้ดุดันเหมือนยกที่สามที่เขาทำได้ดีครับ แล้วมาถอยนี่ตะวันฉายได้เดินเตะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับน่าสนใจมากนะครับ ใครจะอยู่ในเกมของตัวเองนะครับยกสุดท้ายสามนาทีครับ
อ้าวครับสมศักดิ์ศรีสมราคาครับคู่เอกนำรายการไม่ผิดหวังจริงๆครับ ทั้งตะวันฉายและกุหลาบดำดูครับหวยจะออกทางไหนครับคุณสมิงขาว
เอาไม่รู้แล้วต้องต่อยอย่างเดียวนะยก โอ้สมรักนี่มาติวเลยทีเดียวกุหลาบดำนี่เสียแขกน้ำเงินนะครับตะวันฉาย
ศึกแห่งศักดิ์ศรีครับ เดินเตะครับเดินเตะเดินต่อยแล้วครับกุหลาบดำครับเอาหมัดซ้ายตะวันฉายไม่เล่นด้วยครับเอาแข้งขวาครับเอา ขาหลุดออกนอกเชือกตีเข่าซ้ายครับกุหลาบดำตีเข่าซ้ายครับ
อ้าวอ้าวชุดนี้มาแล้วมาอีกแล้วครับชุดนี้
เอาเพชรเพชร
โอ้โห วุ่นวายไปหมดแล้วครับพลิกไปพลิกมาครับ อยู่ที่ว่าโอกาสของใครเท่านั้นเองคุณสมิงขาว
โอ้โหดูดิได้ชุดนี้ไม่เข้าเลยนะครับทางกุหลาบดำอ้าวตะวันฉายต้องเตะเตะเอาเตะมาโดนเอาหมัดเอา แม่ยัง ไม่เข้านะครับพี่เลี้ยงก็ไม่ให้เข้าด้วยตะวันฉาย
นี่พี่เลี้ยงกุหลาบดำบอกให้เดินนะฮะให้กุหลาบดำเดินครับคือเดินแล้วทำดีครับกุหลาบดำครับ โอ้โห แม่ สุดๆครับมวยคู่นี้ครับ
อ้าวครับ
เผลอไม่ได้ทั้งคู่ฮะ
ใครพลาดใครหลุดใครหลวมเท่านั้นเองครับโอ้ยเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ ชุดนี้ฉายเลยครับตะวันฉาย
กุหลาบดำไม่เดินนะคุณนกนะ
อ่า
ไม่เดินครับไม่เดินครับโอ้โหเอาละครับนี่ครับดูคือคือโบกจนมือจะหงิกอยู่แล้วนะครับกองเชียร์ของกุหลาบดำครับ
ครับ
นี่โบกให้เดินนะครับ
แม่ ตัดสินใจคิดอะไรผิดหรือเปล่าครับอ้าวต้องดูแล้วนะครับ โดนไปหนักๆโดนแข้งซ้ายเยอะๆทีมงานพี่เลี้ยงนั้นบอกให้เดินนะครับ
โอ้มีเวลาเหลือหนึ่งนาทีครึ่งเลยครับ
ตัวเองนั้นเป็นมวยหมัดไม่เดินก็ลำบากแล้วครับ
นี่นี่นะครับมาถึงตรงนี้คุณนกนะเนี่ยโอกาสของตะวันฉายอีกแล้วนะครับก็โดนอีกแล้ว
โอ
โอ้กระยุบเลยนะครับ
้ โอ้โดน
กุหลาบดำกระจุกหรือไงก็ไม่เดินนะครับพี่เลี้ยงให้เดินกันก็ไม่เดิน
โอ้โหนี่เป็นการวางแผนที่ผิดพลาดหรือเปล่าครับ
แม่ท่อนแขนขวานั้นน่าจะมีปัญหาแล้วนะครับกุหลาบดำ
น่าจะมีนะน่าจะมีปัญหานะครับ
แขนขวานั้นมีปัญหาแน่นอนแล้วครับ
เออ
โดนเตะเยอะเหลือเกินครับ แล้วตัวเองนั้นเป็นมวยหมัดด้วยนะครับ
ไม่เข้าแล้วนะครับตะวันฉายไม่เข้าแล้วพี่เลี้ยงก็ไม่ให้เข้าด้วยเพราะว่า กุหลาบดำโดนโดนแข้ง แขนน่ะแขนน่ะ
ดูยกนี้แล้วเห็นตีนซ้ายชัดเจนครับตะวันฉายเตะได้เนื้อเนื้อเลยนะครับเอาครับกุหลาบดำอีกเฮือกหนึ่งครับ
เออแขนกัน
มีเฮือกหนึ่งมีเฮือกหนึ่ง ยังพอมีเวลาอยู่สามสิบวินาที
ดูแล้วไม่ตะวันฉายนี่ <laughs> ตอนนี้อ้าว
แข้งซ้ายนี่ก็หลุดครับ
ไม่ได้แล้วนะครับ อ้าว
ซ้ายคืนครับเอาซ้ายนะครับนี่ครับ
ซ้าย โอ้โหลูก ตีนนี่ผมแม่นยำมากเลยนะครับทางตะวันฉาย
แต่ยกสุดที่ห้ายกสุดท้ายนี่แกไม่เตะหลุดด้วยฮะไม่เตะหลุดเลยครับ
โอ้
ก็ไม่เล่นของสูงเลยนะครับ ยกสี่นี่ไปจั่ว เตะก้านคอเยอะหลุดครับ นี่ครับตะวันฉายซ้ายดาราหรือเปล่าครับ
โอ้โห
หน้าตาหล่อเป็นดาราเลยครับมาแล้วครับฉายาของตะวันฉายซ้ายดารา
ปลายยก
ซ้ายดาราเอาครับกุหลาบดำอีกเครื่องนึงอีกเครื่องนึงโอ้
ไล่จะโดน หมดยกสุดท้ายโอ้โห
สุดยอดครับคู่นี้ ระทึกจริงๆครับ เดี๋ยวผมจะมีไฮไลท์ภาพมันๆให้ดูนะครับดูก่อนนะครับไฮไลท์ที่เกิดขึ้นครับ ดูครับไล่ต่อยไล่จ้วงครับกำปั้น แม่เดินต่อยเดินเตะนี่ทำได้ดีครับทางด้านของกุหลาบดำแต่ว่ายกห้านี่ออกมาโดนตีนซ้ายเยอะจริงๆครับ นี่ครับ super slow ครับโอ้โหต่อยหน้ายุบหน้าย่นเลยครับหมัดนี้ กรรมการชูมือแล้วครับบนเวที หันไปด้านตะวันฉายครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับ ยินดีกับชัยชนะของตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ เฉือนชนะกุหลาบดำไปแบบแม่สนุกครับ สมศักดิ์ศรีสมราคาครับ
และมวยคู่ดูเดือดประจำรายการในวันนี้ได้แก่คู่กุหลาบดำสจเปียกอุทัยและตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม
เอาละครับรับไปคนละ หนึ่งแสน บาทนะครับจากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับ จัดให้ครับคนละ หนึ่งแสน บาทรวมเป็น สองแสน บาท
ครับมอบโดยโปรโมเตอร์พีรพงศ์ธีระเดชพงศ์เฮียชุนเกียรติเพชร ท่านผู้ชมครับนี่คือมวยมันๆคู่นี้มีโอกาสได้เจอกันอีกในอนาคตอันใกล้นี้เดี๋ยวเราคงจะพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันอีกครั้ง